กามราคะนี่ก็คือความอยากเสพกามไง เห็นใครถูกอกถูกใจเราชอบใจเราก็อยากจะร่วมเพศกับเขา เราก็ต้องดู ส่วนที่ไม่สวยงามของเขา ดูอวัยวะที่อยู่ภายใต้ผิวหนัง เช่นดูโครงกระดูกของเขา ดูตับไต ดูปอดดูอะไรลำไส้อะไรต่างๆเหล่านี้ มันก็จะทำให้กามราคะดับไปได้ ส่วนปฏิฆะนี่มันเป็นผลที่เกิดจากการมีกามราคะคือความหงุดหงิดใจ เวลาเรามีกามราคะแล้วเราไม่ได้เสพกามเราจะรู้สึกหงุดหงิดใจ มันจะหายไปก็ต่อเมื่อเราได้เสพกามแล้วเราละกามราคะได้ พอเราละกามราคะได้ปฏิฆะก็จะตามหายไปตามกามราคะ มาคู่กัน ต้องใช้การพิจารณาอสุภะ ดูส่วนที่ไม่สวยงามของร่างกาย